ค่ะเขาเรียกว่าสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็ค่ะ สวยงามทุกที่เลย นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ สวยไม่บรรยะบรรยังนะคะ โอ้ยนะคะ มีแสงทองผ่องอำไพอยู่ข้างหลังนะคะ ท้องฟ้าอากาศแบบฝนมันตกเนาะ ก็เลยไม่เห็นแสงอาทิตย์นะจ๊ะ สวยงามมากนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ประติมากรรมที่ล้ำค่านะคะ ด้วยความตั้งใจของท่านเนาะ ท่านสร้างมาวันนี้ท่านก็โอ้โหคงมีแต่ความภูมิใจนะคะ ท่านอาจารย์นะคะ หลายๆคนนะคะ ก็เอาแนวคิดของท่านนะคะ ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ทุกๆคำพูดของท่านคือแรงบันดาลใจนะคะ บางคนเลี้ยงลูกแบบทนุถนอมพูดนะคะ พูดไปพูดมาก็พูดถึงลูกท่านน้องแทนคุณนะคะ บางคนจะเลี้ยงลูกทนุถนอมใช่ไหม เหมือนกับว่าโอ้ยนะคะ ไม่ให้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ยุงใช่ท่านรักลูกท่านมาก แต่ท่านเลี้ยงลูกถูกทางไงคะนะคะ ท่านให้ลูกไปเป็นทหาร เพราะว่าท่านสำนึกตรงไหนสำนึกว่าท่านนะคะตอนเรียกโอ้ยพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว อันตอนที่ท่านยังหนุ่มอะค่ะท่านไม่ได้เรียกทหารนะคะ <laughs> ท่านเลยแบบ นะพูดจะดีพูดดีไหมนะคะ ท่านบอกว่าคุณแม่บอก ไปลงบอกว่าท่านพิอะไรสักอย่างนี่แหละ ท่านเลยไม่ได้เลือกไม่ได้คัดเลือกทหาร แต่ท่านรู้ว่าความสำนึกที่เป็นชายชาติทหารคนไทยเนาะ ท่านก็เลยให้น้องแทนคุณนะคะ ไปเป็นทหารนะคะ <laughs> ให้น้องแทนคุณเป็นทหารนะคะ น้องแทนคุณก็ แล้วก็บอกนะคะทางค่ายทหารนะ บอกว่าไม่ต้องพิเศษอะไรกับ อันลูกอาจารย์นะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนคนทั่วไปนะคะแอดหอมมาพูดอะไรหัวเราะทั้งน้ำตาตอนที่น้องแทนคุณโดนทำโทษนะคะ น้องแทนคุณไม่ได้ทำผิดนะคะ แต่ว่าเพื่อนทำผิด ถ้าทหารถ้าอยู่กลุ่มนั้นทำผิดคนก็ต้องรับโทษเหมือนกันหมดนะคะ เอาหัวมุดตรงโต๊ะนะคะ โต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ควรขึ้นมากินข้าวข้างบนนะคะ มันก็เป็นน้ำเนาะน้องแทนคุณบอกว่ามันหยดลงที่มือค่ะ แล้วน้องแทนคุณบอกว่าไปกินกับข้าวที่นั่นอร่อยที่สุดก็คือกินโครงไก่นะคะ FC แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าถามหน่อยเพื่อนมึงน่ะใครที่ลำบากที่สุดเนี้ยค่ะ ก็คือน้องเดี๋ยวชื่อน้องอะไรนะ ท่านก็ไปทำบ้านทำอะไรให้นะคะก็เป็นพี่น้อง ชนเผ่าเนาะค่ะที่เป็นเพื่อนของน้องแทนคุณนะคะ น้องแทนคุณก็มีจิตใจที่ดีมากนะคะ ตอนที่มีเรื่องภาคใต้นะ น้องแทนคุณก็ทำหนังสือแทนคุณนะคะและน้องแทนคุณก็จำหน่ายหนังสือซื้อเสื้อเกราะนะคะ เสื้อเกราะ มอบให้กับทหารอย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาเรียกว่าเนาะท่านสอนลูกสอนลูกก็เป็นน่ะคือเป็นตัวอย่างที่ดีอะนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาตินะคะ ถ้าไปดูในอัน แฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์เฉลิมชัยหัวเราะจนน้ำตาแตกนะคะ คนที่เป็นศิษย์ของอาจารย์เอาเสื้ออาจารย์ไปใส่นะคะ และทีนี้แพ้นะคะ หัวเราะแทบตายอาจารย์โอ้โหนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูก่อน หัวเราะทั้งน้ำตาดูกี่รอบกี่รอบก็ไม่เบื่อนะ <laughs> คนที่ได้แชมป์นะคะ อันแชมป์อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ไม่ใช่คนที่อยู่กับอาจารย์นะคะ แต่อาจารย์ให้เหรียญนะคะเนาะอาจารย์ให้เงินรู้สึกจะ2 ล้านหรือ3 ล้านแต่ว่าไม่เอาเนาะก็เอาเหรียญที่อาจารย์บอกว่าไม่มีแล้วนะคะ <laughs> รับไป2 เหรียญนะคะเนาะโอ้ยนะคะ ดูแล้วดูท่านตลอดเลยนะคะ อาจารย์จะเป็นคนน่ารักทุกครั้งถ้าเรามาเราก็จะเจออาจารย์นะคะ ใส่หมวกกะโล่นะคะ แล้วก็เวลามีนักท่องเที่ยวเยอะๆอาจารย์ปลอมนะคะ ปลอมตัวว่าอันเป็นนักท่องเที่ยวนะ หัวเราะจะตายนะคะ ดูอาจารย์แล้วมีความสุขเนาะค่ะแอดก็อยู่ในกลุ่มคนรักอาจารย์นะคะ และลูกชายแอดหอมจะซื้อภาพอาจารย์ทุกอันเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเขามีคนรู้จักที่นี่เนาะก็ซื้อรูปภาพอาจารย์ตลอดเนาะ <laughs> ซื้อทุกอันนะคะ ให้พี่เขาจองให้นะคะ จนเต็มบ้านนู่น <laughs> ไปทำงานมาเหรอครับลูก
ครับ
หรือ <laughs>
ก็เพิ่งเลิกงานก็เดินเล่นเอง
เพิ่ง ใช่ไหมลูกทำงานอยู่ไหน
ทำงานอยู่เนี่ยครับ
อยู่ใกล้ๆนี่เหรอหรือว่าอยู่กับอาจารย์
อยู่กับพี่เขาอะชื่ออะไรนั่นน่ะ
ร้านอาหารเหรอลูก
ไม่ใช่ร้านที่ติดอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ร้านปุ๋ยนี่น่ะ
เหรอเหรอเหรออ๋อ <laughs> ค่ำแล้วแม่ก็อยู่ใกล้ๆนะแม่อยู่นี่ แล้วแม่มาไม่ทันมาค่ำแล้ว ก็เลยเอารอบๆถ้าไปเที่ยวข้างในสงสัยอะแม่ไม่เมื่อก่อนมีแต่ก่อสร้างใช่ไหมแม่เดินจนขาอ่อนอะ
มีแต่ทำ
เออฮะ
ผมก็ไม่ได้เดินเดินเล่นเลย
ใช่ไหมนั่นแหละแม่เป็นคนเชียงรายนะแต่แม่ไม่เคยเดิน
นานมาก
ปีกว่านี่แหละแม่ไม่ได้มานะรู้สึกจะปีนี่แหละ แต่สร้างไวมากเลย ข้างหลังเดินจนขาอ่อนเลย เลยมายืนอยู่ตรงหน้านี่
เสร็จเร็วมากเลย
ใช่เร็วมากเลยแล้วท่านก็ทำเรื่อยๆนะลูก
ช่วงก่อนเขาก็เพิ่งเสร็จอันเนี้ย
ใช่ไหม
มาตอนเนี้ยเสร็จหมดทุกอย่าง
โอ้ ใช่ไหมแม่เห็นตั้งแต่อาจารย์เริ่มสร้าง ตั้งแต่อาจารย์ปั้นพระ <laughs> แล้วแม่ก็ไปไปมามาอีสานไปเที่ยวนั่นแหละ <laughs> ไวจริงๆนะคะ ท่านเก่งมากเลยนะ เขาเรียกว่าเก่งทุกอย่างนะ ถ้าอยู่ที่นี่ ถ้าใครอยู่ที่นี่ที่จะมานี่นะคะ ไม่ว่าตรงข้ามตรงไหนร้านค้าจะต้องเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวทุกอันเลย รั้วก็ต้องสีขาวนะคะ ตรงนี้จะมาซื้อหมูยอบ่อยมากเลยนะคะ ลูกชายชอบเป็นประจำนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกที่ติดตามทุกคลิป ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะจ๊ะ